พอใบมันไหลเนี่ยอาหารเรากลัวไม่พอ
ครับ
ใบไหลก็คือเนี่ยมันไหลแล้วตอนนี้ความแก่เนี่ยมันช้าเราเราก็กลัวว่าใบเนี่ยมันจะเก็บอาหารกลับไม่ทัน
อืม
เราก็เลยเติมธาตุอาหารรองให้มันเข้มดำ
ครับ
แต่นี้โดยทั่วไปส่วนมากชาวสวนจะไปซื้อแมกนีเซียมมาฉีด ซื้อแคลเซียมมาฉีด เราบอกว่าสวนเราใหญ่เกินที่จะฉีดเพราะว่า
มันจะเปลืองอะสิ
มันมันเปลืองไม่ห่วงห่วงว่าเวลาเราทำงานมันทำไม่ทันแต่ถ้าเราหว่านดินเนี่ยสามวันเสร็จแน่นอน
ไม่ทัน อืม
แล้วไอ้กินแคลแม็กเนี่ย แม่กระสอบไม่ได้อยู่ตรงนี้เนาะแต่ที่ใส่เห็นเห็นอยู่นะ กินแคลแม็กเนี่ยมันทำงานเร็วมากกำมะถันแมกนีเซียมเนี่ยมันขึ้นไปเลย ขึ้นเร็วมากถ้ามันละลายน้ำปุ๊บเนี่ยมันจะขึ้นเร็วมาก
อืม ครับ
ขึ้นเร็วพอๆกับปุ๋ย สามวันห้าวันเนี่ยมันมันจะเปลี่ยนสีจางๆเนี่ยให้เข้ม
อืม
แล้วก็ไอ้ที่ใบที่มันไหลยังอ่อนๆเนี่ย มันจะมันจะกลางเร็วอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยมันจะเข้มมันจะเข้มเร็วพอเข้มเร็วก็ภายในอาทิตย์สองอาทิตย์เนี่ยมันก็จะทันการออกดอก เขาจะได้เก็บอาหารกลับ เรื่องของกินแคลเนี่ยตอนนี้จำเป็นมาก
ครับ
แต่บางคนบอกว่าทำไมลุงตีบอกให้ใส่ตอนเป็นดอก คือมันหน้างานมันต่าง
ครับ
ตรงที่ว่าถ้าถ้าใบไม่ไหลยังไม่ต้องใส่ก็ได้
ก็ไม่ต้องใส่